ตอนรู้ก่อนลงทุนหุ้น IPO
อืม
IPO ของบริษัทเมาไทยบินไกลแจ๋วจริง ขาย เอ ที โอ วันแรก ฟันกำไรไป หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สุดฟิน ฉันก็ได้มาแต่ยังไม่ขายหรอก ตัวนี้พื้นฐานดีน่าจะโตได้อีก
หุ้น IPO คืออะไรเหรอ อ่ะ ไอติมที่ฝากซื้อ
อืม ขอบใจ คงไม่ได้แอบเลียกลางทางหรอกนะ IPO คือการขายหุ้นในตลาดแรกไง IPO หรือ Initial Public Offering คือการที่บริษัทนำหุ้นออกขายต่อประชาชนทั่วไปเป็นครั้งแรก
IPO ก็เหมือนถอยรถป้ายแดงออกจากโชว์รูม
หลังจากที่ขายหุ้นในตลาดแรกไปแล้ว ส่วนใหญ่บริษัทจะนำหลักทรัพย์ไปจดทะเบียนในตลาดรอง เพื่อให้เกิดการซื้อขายเปลี่ยนมือกันได้ ถ้าสนใจหุ้น IPO ก็ลองศึกษาหนังสือชี้ชวนดูสิ
อืม อ๋อ
ปีหนึ่งจะมีหุ้น IPO ออกหลายตัว ลองไปศึกษาดู
อืม บริษัทเต่า วี ไอ ฐานะทางการเงินดีมาก กำไรเพิ่มขึ้นตลอด ผู้บริหารผลงานเจ๋ง เอาเงินไปขยายกิจการนโยบายปันผล ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีความเสี่ยงจาก <sighs> อุ๊ยโบรกเกอร์เราเป็นผู้จัดจำหน่ายด้วย ต้องรีบโทรไปจองกับ marketing
เออ ขออภัยด้วยนะครับ คุณเมาสียังไม่ได้โควต้า IPO งวดนี้นะครับ เพราะ volume การเทรดยังน้อยเกินไป ไว้โอกาสหน้านะครับ
น้ำตาตกใน ตกนอก เศร้า ไม่มีโอกาสลงทุน